เรื่องบันทึกกองทัพภาคที่เซก่อนเลยนะคะก็ได้รวมกับเทศบาลเมืองคอหงข่าวช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ พันเอกเอกรวิทย์ชอบชูพ้นผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่เซสองมอบหมายให้ร้อยโทดานในคงคาลิมีนหัวหน้าจุดประเมินสถานการณ์รวมกับ นายปฐมบัวอินหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองคอหงพร้อมด้วยชุดบรรเทาสาธารณภัยค่ะนำกำลังพลเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่หมู่เจ็ดบ้านปลักธงอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla บ้านเรือนของประชาชนก็ได้รับความเสียหายหนึ่งหลังแต่ว่าปัจจุบันค่ะระดับน้ำในพื้นที่ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะแต่ก็ยังคงเฝ้าระวังพร้อมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสค่ะพลตำรวจเอกระนนท์สุรวิทย์ผู้กำกับการสอบสวนรักษาการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองนราธิวาสพร้อมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติสภ.เมืองนราธิวาสร่วมเจ็ดนายลงพื้นที่หมู่ที่เจ็ดบ้านกาเซาะหมู่ที่หนึ่งบ้านบูเกาะวูนุงตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะตรวจสอบระดับน้ำซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะคะเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากโดยพบว่าบางบ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมขังถนนเส้นทางรองในหมู่บ้านบางซ้ายถูกน้ำท่วมต้องใช้ความความระมัดระวังในการขับเคทางนี้ก็ได้มอบน้ำดื่มและก็เบียร์ให้แก่เด็กๆที่บ้านถูกน้ำท่วมนะคะพร้อมกับแนะนำให้ประชาชนเนี่ยคอยติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้เคลื่อนย้ายสิ่งของไว้ในที่สูงด้วยรวมทั้งเฝ้าระวังสัตว์มีพิษที่มากับน้ำด้วยนะคะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เน้นย้ำว่าแจ้งเตือนเด็กๆด้วยค่ะห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยติดลำคลองกระแสน้ำไหลแรงอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ท่านพันตำรวจเอกรณนท์สุรวิทย์ผู้กำกับการสอบสวนรักษาการแทนผู้กำกับการสภ.เมืองนราธิวาสพร้อมกับชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติสภ.เมืองนราธิวาสก็ลงพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ